นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
หกสิบ ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้วันจันทร์ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมสุทธิวัฒน์และคุณธัญมัยนะครับ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทาง เฟซบุ๊ก Live นะคะ เพจของสำนักข่าวไทยด้วยค่ะ แล้วก็ไลฟ์ไปพร้อมกันนะคะ ถ้าท่านที่อยู่บ้านวันนี้ work from home อยู่นะคะ ก็ดูผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์ได้นะคะ มีโซเชียลมีเดียของบลบลจต่างๆ ฝากไว้ที่ เซ็ตเทรด ดอท คอม ด้วย เพราะว่าวันนี้ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลให้ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ยกเว้นงานที่จำเป็นบางอย่างนะคะก็อาจจะต้องออกเดินทางมาทำงาน
อืม
แต่ก็ยังเห็นว่าเยอะอยู่นะ ที่หลายงานที่
อืม
work from home ไม่ได้นะคะ
ครับถือว่ารถในกรุงเทพบางที่ใจกลางเมืองก็ยังติดอยู่ให้เห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่า
วันนี้ลอง เฟซบุ๊ก Live คุยกันเรื่องนี้กับสำนักข่าวไทยนะครับ แต่ถ้าดูภาพของบรรยากาศของเศรษฐกิจผลกระทบจากล็อกดาวน์จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวต้องติดตามวันนี้ในเบรกที่สอง แล้ววันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับยังสูงอยู่นะฮะ แปดพันหกร้อยห้าสิบหกรายนะครับ
อืมค่ะ
และผู้เสียชีวิตวันนี้ที่เพิ่มขึ้นมา แปดสิบ ราย
วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็
ฮะ
เก้าพัน อัพ เก้าพัน อัพ ทุกวันนะนะคะ แล้วก็มาวันนี้ก็ลงต่ำกว่า
อืม
เก้าพัน เล็กน้อยแล้วค่ะ
ครับพาไปดูตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนครับ ตลาดหุ้นสหรัฐบวกได้แรงเลยครับ ฝั่งของดาวโจนส์บวก สี่ร้อยสี่สิบ กว่าจุดนะครับ บวกขึ้นมาเนี่ยนะฮะโดยภาพรวมในรอบสัปดาห์ที่แล้วบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันสำหรับดาวโจนส์นะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นได้ สี่สิบแปดจุดเจ็ดสาม จุด และ NASDAQ เพิ่มขึ้นได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ NASDAQ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปรับตัวกันได้ทั่วหน้านะครับ แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์สำหรับดาวโจนส์เช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะครับได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มการเงินและหุ้นกลุ่มอื่นๆ ที่ปรับตัวตามภาวะเศรษฐกิจที่ดีดตัวขึ้นหลังจากที่ร่วงลงในช่วงต้นสัปดาห์ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับขณะที่โควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าก็ยังแพร่ระบาดต่อเนื่องนะครับหุ้นในกลุ่มการเงินในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มวัสดุกลุ่มอุตสาหกรรมปรับตัวขึ้นด้วยนะครับนักวิเคราะห์คาดว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐไตรมาสสองเนี่ยจะขยายตัว หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากเดิมที่คาดไว้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ต้องยอมรับส่วนหนึ่งฐานปีที่แล้วต่ำด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะขณะที่ตลาดยังรอฟังถ้อยแถลงของประธานเฟดเองครับที่จะมีการแถลงต่อสภาคองเกรสสัปดาห์หน้า เพื่อที่จะดูว่าจะมีสัญญาณบ่งชี้ภาวะเศรษฐกิจอะไรบ้างอัตราเงินเฟ้อทิศทางอัตราดอกเบี้ยสหรัฐรวมทั้งผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่มีต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ โดยเขาจะกล่าวถ้อยแถลงต่อคณะกรรมาธิการธนาคารประจำวุฒิสภา สิบสี่ กรกฎาคมนี้แล้วก็ต่อคณะกรรมาธิการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎร สิบห้ากรกฎาคมเป็นปัจจัยที่ตลาดยังรอติดตามอยู่นะฮะ
ค่ะ ใช่ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เพราะทุกปีเนี่ยจะแถลงต่อคอนเกรส ที่สำคัญสำคัญสองครั้งกุมภากับกรกฎาคมนี่แหละค่ะ
ครับ
ไปดูตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ที่ยุโรปก็คึกคักด้วยบรรยากาศบอลยูโรอ่ะเพิ่งปิดฉากไปนะคะตลาดหุ้นก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ
ครับ
บวกได้ทุกตลาดเลยเมื่อวันศุกร์นะคะ อย่างที่อังกฤษเนี่ยฟุตซี่ร้อยเพิ่มมา เก้าสิบเอ็ด จุด ดัคของเยอรมันเพิ่มขึ้นมา สองร้อยหกสิบเจ็ด จุดเลย แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ที่ฝรั่งเศส หนึ่งร้อยสามสิบสอง จุดนะคะ ปรับตัวมากขึ้นในรอบ สอง เดือนเลยค่ะ ลบล้างการติดลบในสัปดาห์ที่ผ่านมา และนักลงทุนก็พากันเข้าช้อนซื้อหุ้นเพื่อเก็งกำไรด้วยหลังจากที่ตลาดลงมาหนักก่อนหน้านี้นะคะ เพราะวิตกกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ท่ามกลางโควิด สิบเก้า ที่ยังระบาดอยู่ค่ะ นักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นที่ลงหนักในช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วก็คือพวกกลุ่มรถยนต์เนี่ย
ครับ
พุ่งขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อวันศุกร์ แล้วก็กลุ่มเหมืองแร่พุ่งขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า กลุ่มธนาคารก็พุ่งขึ้นมา
อืม
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หลังจากที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหของของสหรัฐด้วย แล้วก็ของทั่วโลกที่ลดต่ำลง หุ้นสายการบินขึ้นมาได้แล้วนะคะ เนื่องจากอังกฤษมีแผนที่จะยกเลิกการกักตัวผู้ที่เดินทางจากประเทศอื่นๆ ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะ
ครับส่วนน้ำมันกันบ้างครับ ดับเบิลยู ที ไอ เพิ่มขึ้นมาเหรียญกับอีกหกสิบสองเซนต์ส่วน Brent เองเพิ่มขึ้นมาเหรียญกับอีกสี่สิบสามเซนต์ฝั่งดูไบก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ
ค่ะ
สองเหรียญกับอีกสี่สิบห้าเซนต์ด้วยกัน อี ไอ เอ เปิดเผยเมื่อวันพุธนะครับสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง หกจุดเก้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียงสี่ล้านบาร์เรลคือลดลงมากกว่าที่คาดก็เป็นปัจจัยหนุนให้น้ำมันเนี่ยไปต่อได้นะครับ ดับเบิลยูที
ค่ะ
ไอ ปรับตัวลดลงนะครับในรอบสัปดาห์หลังจากที่ โอเปก โอเปก พลัส ประสบความล้มเหลวในการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับนโยบายการผลิตน้ำมันคือกระแสข่าวเนี่ยซาอุกับรัสเซียเขาเสนอให้เพิ่มกำลังการผลิตในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อือหือ
โดยทยอยปรับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ สี่แสน บาร์เรลตั้งแต่สิงหาไปจนถึงธันวาแต่ข้อเรียกร้องนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือทาง ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อาจจะไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นที่ตลาดยังคงจับตาอยู่แล้วก็ยังคลุมเครือในฝั่งของตลาดน้ำมัน
ค่ะ อืม
นะฮะ
ส่วนตลาดทองคำนะคะ ปรับตัวขึ้นมาได้เป็นสัปดาห์ที่ สาม ติดต่อกันนะคะเมื่อวันศุกร์ค่ะ
ครับ
โคเม็กซ์อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ หกสิบ เซนต์ต่อออนซ์ เพิ่มขึ้นมา สิบ เหรียญเลยค่ะ ได้แรงหนุนจากที่ดอลลาร์อ่อน แล้วก็แรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยนะคะ ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจค่ะ ถัดมามาดูราคาทองคำไทยกันนะคะ ของเช้าวันนี้ค่ะ จากสมาคมค้าทองคำบวกได้ร้อยบาทค่ะ ทองคำแท่ง
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ สองหมื่น แปดพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะ เงินบาทก็อ่อนค่าเช่นเดิม สามสิบสองบาทห้าสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ก็ยังมีแนวโน้มอ่อนค่าอยู่ค่ะ เพราะว่าเผชิญกับแรงกดดันของการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศเรา ดังนั้นกรอบค่าเงินบาทนะคะ อยู่ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบห้า สตางค์ถึง หกสิบ สตางค์นะคะ ต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงวันนี้ค่ะ
อืม ครับส่วนปัจจัยบวกลบนะครับคุณผู้ชมฝั่งของปัจจัยบวกแน่นอนจากต่างประเทศค่อนข้างหลายเรื่องทั้งดาวโจนส์ที่เพิ่มขึ้นได้หุ้นยุโรปไปต่อราคาน้ำมันที่บวกวันนี้ต้องรอดูว่าบ้านเราจะเป็นยังไงเพราะปัจจัยลบบ้านเราก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการล็อกดาวน์สิบจังหวัดควบคุมสูงสุดที่เริ่มวันนี้คือเข้าใจว่าตลาดอาจจะรับข่าวไปบางส่วนแล้วนะฮะแล้วก็ฝั่งของทองคำที่เพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยลบของตลาดในวันนี้เช่นกันภาพรวมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับคุยกับนักวิเคราะห์จากบล.เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์นะครับคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์มาคุยกับเรานะครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ อือฮึ จำ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เริ่มจากปัจจัยในประเทศเลยนะคะ ที่วันนี้ก็เริ่มล็อกดาวน์นะคะ อย่างเข้มงวดเลยใน สิบ จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ตลาดรับข่าวนี้ไปยังไงเราบ้างคะคุณพิจิตรคะ
ต้องบอกว่าวันศุกร์เนี่ยตลาดมีจังหวะในการถอยลงมาแล้วก็มีจังหวะในการเกิด technical rebound ขึ้นไปแล้วนะครับในนี้ผมเชื่อว่าณจุดหนึ่งเนี่ยคือตลาด
ค่ะ
price in ไปแล้วนะครับดังนี้ด้วยช็อตตรงนี้ต้องบอกว่าโมเมนตัมก็คงต้องจับตาในช่วงถัดไปว่ามาตรการต่างๆเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำให้ภาวะสถานการณ์โควิดในประเทศเนี่ยมันคลี่คลายลงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่ารอบนี้กับรอบที่แล้วเนี่ยปีแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยต่างกันนะครับตัวเลขค่อนข้างเยอะมากแล้วก็สัญญาณของการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันมาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยด้วยภาพแบบนี้ผมว่าโมเมนตัมของตลาด
อืม อืม
rebound ขึ้นมาได้บ้างเนี่ยเพียงแต่ว่าต้องเพิ่มความระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าโอกาสที่มาตรการจะคล้ายๆกันเนี่ยเอามาใช้อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมว่า
อือฮึ
ทำให้โมเมนตัมของตลาดมัน คลี่คลายลงในระยะอันสั้นอันไวเนี่ยผมว่าคงยากนิดนึงนะครับ
อือฮึ ค่ะค่ะ
ครับ
ในนี้ภาพรวมแบบนี้ขึ้นมาต้องระมัดระวังในการลงทุนนิดนึงครับ
แปลว่ามันจะถอยลงไปอีกเหรอคะ ที่ตรงไหนคะ ทางเทคนิคแล้ว
โอเคภาพรวมที่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเช้านี้จังหวะในการดีดกลับเนี่ยน่าจะดีดด้วยฝั่งของตัวปัจจัยต่างประเทศอย่างเช่นฝั่งของจีนเนี่ยมีการปรับลดตัว อาร์ อาร์ ลงมาเนี่ยเป็นการฉีดสภาพคล่องเข้ามาในระบบเพียงแต่ว่าปัจจัยในประเทศเนี่ยยังคงต้องสุ่มเสี่ยงระมัดระวังนะครับในนี้ภาพรวมระยะสั้นเนี่ยผมมองตัวกรอบที่จังหวะในการดีดมากๆที่มีแนวสำคัญเนี่ยคือบริเวณสักประมาณโซน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับก็ตรงโซนนั้นเป็นแรงรับที่แข็งแกร่งพอสมควรในจังหวะในการดีดกลับวันศุกร์นั้นเนี่ยภาพรวมแบบนี้ดีดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องรักษาเทรนด์ในโซนนี้ไว้ได้
อือฮึ
ไว้ไว้ให้ได้นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ภาพระยะกลางยาวเนี่ยมองจุดแนวรับเป็นนัยสำคัญมากๆคือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อยวันที่บริเวณสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับดังนั้นเนี่ยภาพสั้นผมมองกรอบรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็แนวต้านเนี่ย หนึ่งพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ภาพกลางเนี่ยแนวรับเนี่ยมันจะอยู่แกว่งในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึงด้านบนเนี่ยคือ หนึ่งพันหกร้อย จุด ตลาดยังคงผันผวนในกรอบแบบนี้ไปก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ครับครับทีนี้กลุ่มไหนรายอุตสาหกรรมกลุ่มไหนที่น่าจะมีแรง rebound กลับขึ้นมาได้เป็นพิเศษไหมครับ
โอเคแน่นอนตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการเตรียมรายงานผลประกอบการไตรมาสสองนะครับดังนั้นเนี่ยภาพรวมของจุดหลักๆเนี่ยแน่นอนต้องไปเน้นหาหน้าหุ้นที่มีผลประกอบการเนี่ยที่แข็งแกร่งนะครับก็จุดหลักๆเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้โมเมนตัมของกำไรเด่นๆเนี่ยจะอยู่ในภาพของหุ้นที่ลิงก์กับ
ครับ
global play เช่นกลุ่มส่งออกกลุ่มโลจิสติกส์นะครับดังนั้นเนี่ย ในระยะสั้นวันนี้เนี่ยเรามองว่ากลุ่มโลจิสติกส์เนี่ยยังค่อนข้างโดดเด่นนะครับซึ่งหนึ่งในหุ้นโลจิสติกส์ที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยเช้าวันนี้เรามีการอัปเกรดตัว ราคาเป้าหมายแล้วก็โมเมนตัมของตัวกำไรด้วยก็คือตัวของ Wise Logistics นะครับหรือว่าตัวย่อเนี่ย
ค่ะ
ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะครับช็อตนี้ผมเชื่อว่าจะทำกำไรเนี่ย quarter สองเนี่ยเป็นรายไตรมาสที่จุดสูงสุดเนี่ยหกไตรมาสติดต่อกันนะครับ
อือฮึ
ครับ
ในเนี่ยภาพแบบนี้ค่อนข้างสดใสอีก story หนึ่งอีกธีมหนึ่งเนี่ยแน่นอนคือตอนนี้ศบคเนี่ยพยายามที่จะทำให้เกิด social distancing มากยิ่งขึ้นเนี่ยแน่นอนการ
ค่ะ
work from home ต่างๆเนี่ยมันดึงต่อเนื่องจากตอนนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยดึงไปอีกในช่วงไตรมาสสามปลายปีเนี่ยภาพรวมหุ้นที่ได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากฝั่งของตัว work from home เนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะครับก็เลือกหนึ่งตัวในกลุ่มของตัว
อือฮึ
ไอ ที เนี่ยก็คือตัวของ เอส ไอ เอส นะครับตัวนี้เป็นผู้ประกอบการเนี่ยทางด้านของจำหน่ายค้าส่งเนี่ยธุรกิจทางด้านของคอมพิวเตอร์นะครับฝั่งของตัวอุปกรณ์มือถือซึ่งช็อปพวกนี้จะได้อานิสงส์เชิงบวกจากฝั่งของตัว
อือฮึ
ที่ work from home ออกไปเรื่อยๆนะครับก็กำไรไตรมาสสองผมเชื่อว่าจะวิ่งทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยเป็นไตรมาสที่ห้าติดต่อกันคล้ายๆกับ
ค่ะ
Wise ที่เป็นไตรมาสที่หกติดต่อกันนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ มีคำถามให้นักลงทุนทำการบ้านไว้ก่อนในช่วงประกาศผลประกอบการไตรมาสสอง มันจะช่วงเวลาไหนถึงไหนแล้วจังหวะในการเข้าซื้อควรเป็นยังไงคะ ซื้อก่อนเพื่อเก็งกำไรก่อนประกาศผลอย่างนี้ไหมคะ
โอเคกลุ่มของตัวผลประกอบการของไตรมาสสองเนี่ยกลุ่มหลักนะครับที่ออกมาทุกครั้งคือธนาคารพาณิชย์จะออกมาก่อนนะครับก็ปลายสัปดาห์นี้เดี๋ยวทิสโก้จะออกมาตัวแรกแล้วก็ในฝั่งของตัวต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยจันทร์อังคารพุธเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
หุ้นกลุ่มแบงก์สักประมาณ เจ็ดแปด ตัวเนี่ยจะ report มาดังนั้นเนี่ยโมเมนตัมแบบนี้คือถ้าเราเชื่อว่าแนวโน้มของผลประกอบการยังไม่ได้เด่นเนี่ยรอซื้อเมื่องบออกนะครับรอให้จังหวะของราคาหุ้นกระแทกลงมาตอบรับปัจจัยลบในเชิงของตัวกำไรหรือว่าโมเมนตัมในช่วงถัดไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเป็นจังหวะในการตั้งรับตอนนี้ผมว่าโมเมนตัมคล้ายกันคือถ้าหน้าหุ้นไม่แข็งแกร่งมากๆในเชิง
อือฮึ อืม ค่ะ อ๋อ
earnings เนี่ยรอก่อนครับรอแถวสองในการเลือกเลือกลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างกลุ่มแบงก์เองปันผลก็ดีเหมือนกันนะคุณวิจิตรมองตัวไหนในกลุ่มแบงก์บ้างฮะ
ดีเลย
โอเคภาพรวมของกลุ่มแบงก์เนี่ยที่เกิดกระแทกลงมาเยอะๆเนี่ยผมมองในฝั่งของตัวหุ้นขนาดกลางก็คือตัวของ
ฮะ
Tisco นี่แหละนะครับปันผลเนี่ยอยู่ในโซนประมาณ
ฮะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโดดเด่นมากอยู่แล้วนะครับขณะที่หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยขอต่อรองราคาอีกนิดนึงนะครับ
อือฮึ ค่ะ
High Risk High Return เนี่ยคือตัวของ
ครับ
K-Bank นะครับ K-Bank เป็นตัวที่มี
อ่าฮะ
exposure กับฝั่งของตัวท่องเที่ยวสูงมากถ้าเราเชื่อว่ากลางยาวอย่างเช่นเปิดประเทศเนี่ย delay ไปบ้างแต่ปีหน้าค่อยๆดึงกลับเนี่ยมุมตั้มภาพกลางยาวแนวโน้มของราคาหุ้นจะค่อยๆตอบรับเชิงบวกกลับขึ้นมาเพียงแต่ว่าระยะสั้นต้องยอมรับว่าสัญญาณของแบงก์ใหญ่เนี่ยยังโดนภาพของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวค่อนข้างช้าเนี่ยเป็นแรง
อือฮึ
อืม
กดดันดังนั้นเนี่ยเอาให้แน่ๆเอาให้ง่ายๆเนี่ยผมว่าไปที่แบงก์ขนาดกลางอย่างเช่นทิ
ครับ
ค่ะ
สโก้ง่ายสุดครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอ่า
จริงนะกลุ่มแบงค์คือถูกจังเลย แต่ก็ไม่กล้าซื้อสักทีนะคะ
โอ้ยังมีปัจยังมีปัจจัยที่ต้องติดตามก่อนนะถ้าใครจะลงทุนกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะแบงก์ใหญ่นะครับ
อือฮึ ค่ะ
เอาละครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราแนะนำทางฝั่งของนักลงทุนโดยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทางศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดหรือว่า ที เอส ดี เขาของดการให้บริการ ที เอส ดี Counter Service ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายโควิด สิบเก้า และเพื่อความปลอดภัยของผู้ลงทุน ผู้ลงทุนยังสามารถติดต่อทำธุรกรรมได้ผ่านทาง สอง ช่องทางนะครับก็คือ Investor Portal นะครับทางเว็บไซต์ที่ settrade ขออภัยที่ set dot or dot th นะครับถ้าใคร ไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้เนี่ยก็สแกน คิว อาร์ Code ทางหน้าจอไปก็ได้นะ
ค่ะค่ะ
นะฮะในข้อที่หนึ่งนะครับ Investor Portal เนี่ยนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลยอดหุ้นเอกสารส่งออกหรือว่าตีคืนข้อมูลการทำธุรกรรมสั่งพิมพ์รายงานหนังสือรับรองหักภาษีหน้าที่จ่ายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็บริการแจ้งข่าวสารผ่านทางอีเมลหรือว่าสมัครหรือเปลี่ยนแปลงบัญชีธนาคาร e-dividend นะครับหรืออีกช่องทางคือทางไปรษณีย์นะครับส่งเอกสารได้เช่นเดียวกันนะครับโดยดูรายละเอียดทางการทำธุรกรรมนะฮะโดยไปดูการจัดส่งเรื่องของการแบบส่งแบบฟอร์มนะครับแล้วก็เอาแบบฟอร์มนั้นเนี่ยมาส่งที่บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะส่งเข้ามาผ่านทางเนี่ยฮะส่วนบริการผู้ลงทุนนะครับเลขที่ เก้าสิบสาม ถนนรัชดาภิเษกแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ Set Contact Center นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หรือว่าอีเมลที่ set contact center at set dot or dot th ก็ได้ครับ
ถัดมาน้ำใจคนไทยยังคงหลั่งไหลช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังมีกำลังไหวนะคะก็ช่วยบริจาคกันโดยมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
คุณกฤษดาเสกตระกูลกรรมการและเหรัญยิก พร้อมด้วยคุณรองรักพนาประวุฒิกุล ผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้าสายงานกฎหมายตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มอบเงิน หนึ่งล้านบาทค่ะ สนับสนุนโครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อสนับสนุนการซื้อเครื่องมือแพทย์และก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีคุณเตชบุญนาคเลขาธิการและคุณขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเป็นผู้รับมอบค่ะซึ่งทางมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์มุ่งเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนจากสถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ
ครับส่วนศัพท์ลงทุนวันนี้ครับคุณผู้ชมเสนอคำว่า swap นะครับ swap เนี่ยถ้าในฝั่งของตลาด
ค่ะ
ฝั่งของหุ้นเนี่ยนะฮะก็คือสัญญาแลกเปลี่ยนนั่นเองคือการทำสัญญาระหว่างผู้ประกอบการสองฝ่าย
ใน การลงทุน ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะใช้ธนาคารเป็นตัวกลางนี่แหละซึ่งทั้งสองฝ่ายเขามีความต้องการที่จะแลกเปลี่ยนเงินต่างสกุลกันในปัจจุบันก่อนที่จะแลกกลับมาในอนาคตตามจำนวนเงินวันส่งมอบแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนที่ระบุไว้ในสัญญานั่นเองครับ
ค่ะ แล้วช่วงหน้านะคะเราจะคุยกับ ที ดี อาร์ ไอ กันนะคะมาประเมินเศรษฐกิจไทยกันกับช่วงที่ต้องล็อกดาวน์ระลอกใหม่นี้นะคะจะส่งผลกับเศรษฐกิจยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
อืม ครับ
มองเศรษฐกิจไทยกันนะคะไปพร้อมกับทาง ที ดี อาร์ ไอ ค่ะวันนี้เรียนเชิญดร.กฤดาเภาพิจิตรผู้อำนวยการวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาจาก ที ดี อาร์ ไอ เชิญเข้ามาคุยกันในรายการค่ะดร.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับดร.ก่อนอื่นถามประเด็นที่มีการล็อกดาวน์รอบใหม่นี้หน่อยฮะที่เริ่มวันนี้ครับสิบสองกรกฎาคมในสิบจังหวัดก็จริงแต่ภาพรวมผลกระทบกับเศรษฐกิจทาง ที ดี อาร์ ไอ ประเมินยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆต้องเรียนว่า ก็เป็นการล็อกดาวน์ที่อาจจะไม่
สัญญาณมีปัญหาเล็กน้อยนะคะดร.
ค่อนข้างมากเมื่อ
ได้ยินชัดไหมคะ
ต้นปีว่าครึ่งปี แล้วอะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ ธุรกิจที่กระทบเนี่ยก็ ธุรกิจในด้านบริการนะคะค่ะส่วนด้านการ อุตสาหกรรม ไม่ได้รับผล มากเหมือนกับล็อกดาวน์ในช่วงเมษาพฤษภาคมแล้วนะคะอย่างตามเนี่ย การเราเราเป็น เราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ดร.คะด้วยสัญญาณติดติดขัดขัดขออนุญาตต่อสายไปใหม่ได้ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะค่ะค่ะขออภัยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ฮะ
เท่าที่ฟังเมื่อกี้ค่ะ
ที่ดรบอกนะว่าภาคของเศรษฐกิจที่ผมได้ยินเนี่ยจับ ข้อมูลได้เนี่ยคือภาคเศรษฐกิจได้รับผลกระทบนะ
อืม
แต่ในแง่ของภาคการผลิตเองเนี่ยก็คือยังเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยนะครับมีประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงครับคุณผู้ชมก่อนหน้านั้นที่เราคุยกับทางนักวิเคราะห์มีคุณผู้ชมถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ อาร์ อาร์ อาร์
อือหือ
อ่าก็คือกรณีที่เป็นข่าวใหญ่ในฝั่งของเอเชียเองที่แบงก์ชาติจีนเนี่ยหั่น อาร์ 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 หนุนเศรษฐกิจสู้โควิดคือแบงก์ชาติของจีนเขาปรับในส่วนของสัดส่วนการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์นั่นเองนะฮะ
อ่าฮะ ก็คือธนาคารพาณิชย์ไม่ต้องเอาเงินมาเก็บไว้หลังบ้านแล้วสามารถเอามาปล่อยเพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนไปได้ก็ลด
ครับ อ่า
อาร์ อาร์ ไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสถาบันการเงินทุกแห่งจะมีผลสิบห้า
ใช่ ครับ
กรกฎาคมนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้ดร.กฤดากลับมาแล้วนะครับสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าได้ได้ยินชัดเจนนะครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ครับเอาละครับ
โอเคเสียงชัดเลยค่ะตอนนี้ต่อเลยค่ะ
อ่าขออนุญาตทวนประเด็นอีกรอบหนึ่งครับล็อกดาวน์รอบใหม่ ที ดี ไอ เราประเมินผลกระทบเศรษฐกิจยังไงบ้างครับ
ค่ะการล็อกดาวน์รอบใหม่นะคะ ว่าส่งผลกระทบค่อนข้างมากต่อโดยเฉพาะภาคบริการนะคะว่าล็อกดาวน์เนี่ยไม่ได้ล็อกดาวน์ การทำงานในภาค ฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เทียบกับการล็อกดาวน์ ต้นปีของปีที่แล้วนะคะ เนี่ยครั้งนี้ผลกระทบคงไม่มากเท่า ใดก็ตามเนี่ย ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาหรือว่าครึ่งปีหลังของปีที่แล้วเนี่ยผลกระทบคงมีมากมากแน่นอน
อือหือ
เพราะกับภาคบริการที่เรียนไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็มองนะคะว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจไทย
เดี๋ยวขอทีมงานต่อสายอีกรอบหนึ่งนะฮะเข้าใจว่าตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ต
เนาะเพราะว่าฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
น่าน่าจะแน่นด้วยความที่คน
ค่ะ
work from home ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
ค่ะใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะมากอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวอาจจะเป็นการโทรศัพท์ลองดูอีกทีนะคะขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ฮะ เออฮะ ครับ
เพราะว่าการล็อกดาวน์รอบใหม่นี้อีกมุมหนึ่งนะที่ประชาชนคนทั่วไปมองก็คือไม่เหลือทุนแล้วอะปีแล้วยังมีทรัพย์สินนะคะยังมีเงินเก็บอะไรที่พอที่จะเอาออกมาใช้จ่ายหรือว่าแบบเลี้ยงลูกน้องไว้เนี่ยไม่ให้ลาออกนะคะเก็บลูกจ้างไว้ก่อนแต่ปีนี้มันไม่เหลือแล้วไง
อืม ฮะ ฮะ
หาคนก็เลยมองว่าน่าจะวิกฤตหนักแล้วรอบนี้นะคะ
ครับนี้ภาคเอกชนเขาก็เสนอให้ภาครัฐเร่งเยียวยาเหมือนกันคือ
อืม ค่ะ
นอกจากจะประกาศล็อกดาวน์แล้วประกาศมาตรการเยียวยาควบคู่มาด้วยได้ไหมนะฮะ
ยังไม่ออกมาเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะมีเข้าครม.เพิ่มเติมอีกวันพรุ่งนี้ด้วย
มีตั้งแต่ อ๋อเพราะมีรอบเดียวก็คือของกรุงเทพที่ปิดแคมป์คนงานกับปิดร้านอาหารอันนี้ก็คือใช้ประกันสังคมเข้ามาเยียวยาแต่คนที่
นะฮะ ตอนนั้น ฮะ ครับ
ไม่มีประกันสังคมเนี่ยก็จะได้น้อยหน่อยแต่ถ้าเยียวยาสิบจังหวัดเนี่ยยังไม่ชัดใช่ไหมคุณสุทธิวัฒน์
อืม ครับ
เออ
ไปดูที่ภาคเอกชนอย่างที่เราบอกกันไปนะครับคุณสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าไทยก็มีข้อเสนอไปยังภาครัฐเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีการหารือกับรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีพลังงานพร้อมกับผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆหอการค้าไทยเห็นว่ามาตรการเยียวยาภาครัฐเนี่ยควรจะต้องรีบออกมานะครับโดยคุณสุพัฒนพงษ์จะนำข้อคิดเห็นนี้เนี่ยไปหารือในที่ประชุมสบสนะครับซึ่งมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้หอการค้าก็ได้มีการหารือกับสถาบันการเงินแล้วก็กลต.ในการรวบรวมความเห็นผู้ประกอบการนะครับทั้งที่เป็นข้อเสนอแล้วก็ปัญหาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยได้มีการทำเป็นบทสรุปนำเสนอถึงข้อจำกัดมาตรการในปัจจุบันนะครับอย่างเช่นมาตรการพักทรัพย์พักหนี้นะครับหรือว่าขอมาตรการที่ให้มีการครอบคลุม
ค่ะ
เงินใหม่นะให้มีการเพิ่มมากขึ้นเพื่อนำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการเสริมสภาพคล่องการตีราคามูลค่าหลักทรัพย์ ต่างๆเนี่ยนะครับการลดเงื่อนไขข้อจำกัดในการตีโอนทรัพย์ เพื่อที่จะพักทรัพย์พักหนี้ก็จะทำให้กลไกตลาดแล้วก็การเจรจาเนี่ยสามารถตกลงกันได้นั่นเองพร้อมทั้งให้กลุ่มลูกหนี้เดิมนำหลักทรัพย์ใหม่ๆเข้ามาเป็นหลักประกันได้นะครับแล้วก็ขอลดค่าธรรมเนียมการค้ำประกันของบสยเพื่อให้ผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินได้สะดวกมากขึ้นหอการค้าไทยเขาเสนอให้ภาครัฐเนี่ยผ่อนคลายกฎระเบียบนะครับเพื่อให้สถาบันการเงินสามารถใช้ดุลพินิจในการปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นนะครับ
อือหือ ค่ะ
แล้วสถาบันการเงินเองก็ต้องยอมรับว่าเขามีกฎเกณฑ์ของเขาเนี่ยนะฮะแต่ก็อยากจะให้กฎเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยพิจารณาจากหลากหลายมิติไม่ใช่พิจารณาจากเครดิตบูโรอย่างเดียวนะอันนี้เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนขอนะครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี จำนวนมากจะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้แล้วก็ฟื้นตัวกลับมาโดยเร็วนะครับสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหอการค้าไทยเห็นด้วยกับการเติมเงินเข้าไปในระบบคนละครึ่งเนี่ยเพิ่มจาก สามพัน ไปเป็น หกพัน นั่นเองนะฮะ
ค่ะอาจารย์กิริดากลับมาแล้วนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ยินชัดเจนไหมคะ
ได้ยินชัดเจนครับทีนี้มาขออนุญาตเข้าตรงประเด็นเลยฮะ ข้อเสนอหรือมาตรการอะไรควรที่จะมีจากภาครัฐเพิ่มเติมเพื่อเยียวยาโควิด สิบเก้า ในรอบนี้บ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วต้องเรียนว่าในรอบนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ไม่รุนแรงเท่ากับตอนปีที่แล้วนะคะที่เราโดนล็อกดาวน์เกือบทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าก็มีส่งผลกระทบต่อภาคโดยเฉพาะภาคบริการพอสมควรเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวิธีที่จะเยียวยาที่ดีที่สุดนะคะนอกจากที่จะให้เงินกับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะก็น่าจะเป็นการที่จะช่วยเหลือทางผู้ประกอบการเองหรือ
ครับ
เอส เอ็ม อี นะคะที่อยู่ในภาคบริการเหล่านี้นะที่ได้รับผลกระทบนะคะเช่นนะคะอาจจะเป็นการให้เงินกับทางผู้ประกอบการนะคะตามจำนวนรายหัวของลูกจ้างที่เขามีนะคะอาจจะอย่างยกตัวอย่างถ้ามีลูกจ้างสิบคนก็อาจจะได้เงินต่อหัว
ค่ะ อือหือ ค่ะ
สามพัน บาทต่อคนก็ได้ไป สามหมื่น บาทต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะได้ไปช่วยพยุงนะคะพยุงธุรกิจของเขาเพื่อที่ว่าพอคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะจะได้กลับมานะคะกลับมาทำธุรกิจได้อันนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์เพื่อที่จะรักษางานนะคะไม่ให้มีคนถูกไล่ออกจากการการงานนะคะ
อือหือ ค่ะ อ่าอ่าอ่าแล้วเงินยังเหลือพอไหมคะเงินกู้ที่เป็นพรบชุดใหม่มาก็ยังใช้ไม่หมดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆพรบเก่าหนึ่งล้านล้านก็ยังใช้ไม่หมดนะคะตอนนี้เนี่ยยังมีเหลืออยู่นะคะอยู่ประมาณเกือบสามแสนล้านนะคะที่ยังใช้ไม่หมดนะคะส่วนในพรบเงินกู้อันใหม่ห้าแสนล้านบาทที่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยนะคะก็ยังยังไม่ได้เริ่มกู้นะคะจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีเงินเหลืออยู่อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ เออเออแต่ก็อาจจะ
ครับครับ อ่า
ล่าช้าหน่อยนะคะมาตรการล็อกดาวน์ออกมาก่อนแต่เยียวยายังออกมาไม่ทันนะคะ
เออ ครับ ครับอ่ะอีกคำถามสุดท้ายครับทิศทางของเศรษฐกิจต่อไปหลังจากนี้มันจะมีภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ จริงๆต้องเรียนว่ายังมีความไม่แน่นอนสูงนะคะ
ครับ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์การควบคุมโควิดจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราประมาณการว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยน่าจะโตได้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ครับ
เทียบกับปีที่แล้วที่ลบลงไป หกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็โตได้สักนิดนึงนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศเองก็มีความไม่แน่นอนสูงจากการควบคุมการระบาดนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวนะคะจากต่างประเทศที่เราเคยประมาณการว่าน่าจะมาได้ประมาณหนึ่งล้านคนในปีนี้ก็ตอนนี้ก็ลดเหลือ ห้าแสน คนแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณครับ ดรครับ
ค่ะ วันนี้ขอสั้นๆก่อนนะคะขออภัยเรื่องสัญญาณด้วย
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หุ้นเอเชียกันค่ะ
เอาละครับ ฮะหุ้น
ปะพาไปดูนิเคอิก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะคุณสุทธิวัฒน์ขึ้นมาได้แรงเลยนะคะแม้ว่าวันจันทร์นี้เลยค่ะ
อ่า ฮะ
ที่ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็เน้นให้คนห้ามออกจากบ้านต้อง social distancing กันนะคะ เขียวได้สดใสเลยค่ะทั่วเอเชีย วันนี้บ้านเราก็ยังมีโอกาส rebound อยู่ แต่อาจจะต้องรีบขายกันหน่อยเพราะคงไปได้ไม่ไกลค่ะ
ครับ วันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ